เออ
เชลเกาะเกาะเหล็กไว้นะลูก
ไปด้วย
อ่าเกาะที่มือที่หนูเนี่ย
กำลังช่วยพี่นะ
จับจับเอานี้ไว้ก่อนไหมเดี๋ยว
หนูหย่อนระวังก่อนลูกค่อยๆก่อน
เออ
ระวัง
หย่อนเลยครับหย่อนเลย
เชลหนูหายใจลึกๆด้วยนะ
เครื่องห้อยคอไว้สิพี่ต้อมเครื่องอะ ห้อยคอไว้เลย เออห้อยคอไว้
เชลต้องหายใจลึกๆด้วยนะหนู
ดีมากดีมากดีดีตายให้มันตายเลย
ระวังโดนคนไข้นะ
โอ้
พอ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 
โอ้โอ้โอ้
พอพอ เอาให้คนไข้ช่วยมัดแขนลูกมัด
มัดมัดลงไปในตูดได้ไหม
มัดปีกปีก
เออใช่ใช่
ย้อนย้อนอีกหน่อยย้อนอีกหน่อย
หย่อนหย่อนหน่อย
หย่อนหน่อย
สองพอพอพอ
พอพอพอ
เอาออกเลย
ทนนะพี่อดทนนะ
คนไข้รัดใต้แขนอ่ะอ้อมใต้จักรแล้ขึ้นมา
เอออ้อมไปจากแร้ทนหน่อยนะครับตอนที่ดึงขึ้นมา
อดทนนิดนึงนะ
ฝันหน่อย
ขาข้างไหน
ใจเย็นๆเชลใจเย็นๆลูกค่อยๆค่อยๆเรื่อยๆ โฟกัสช่วงหัวไหล่ก่อนตอนนี้ จะเจ็บหน่อยนะ
ย้อนย้อนย้อนขึ้นมา
หย่อนหย่อนลงหน่อยหย่อนลงหน่อย
มีแรงแขนมีแรงจับไหม
อย่าลงอย่าลง
ฮึดสู้พี่ต้อมฮึด
มันมันมีข้างเนี่ยมัน มันมันซนอยู่พี่
ฮึดนะ
ไม่จะจะให้จับแล้วพยุงตัวเองขึ้นไป
ประคองประคองตัวเองด้วย
เออจับจับ
ย้อนย้อนมาย้อนมา
หย่อนเลยหย่อนเลย
ประคองด้วยเนาะ
โอ้
พอพอ
จับแล้วก็จับจับจับ
ดึงนะพี่ต้อม
จับประคองตัวเองให้นั่งไว้
อ่ะลองตื้อตื้อขึ้นหน่อย
ลองขึ้นก่อนขึ้นเลย
ค่อยๆลองลองก่อนนะนิดนึง
ลองลองลองเลยครับไปเลยครับ
อ่ะเลย
เอาลอง
ค่อยๆครับเอาค่อย
เอาเลยเอาขึ้นเลย
กำลังกำลังกำลัง
เรื่อยๆนะ